สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพาชมร้าน MacUp Studio หรือที่ตั้งของเพจ iPhone iOS ของเรานะครับ นี่คือหน้าร้านของเรานะครับ เราจะรับซ่อม Mac ซ่อม iPhone ซ่อม iPad ความรู้ที่เรานำมาแบ่งปันใน TikTok และก็ในเพจ iPhone iOS ก็เป็นความรู้จากช่างโดยตรงนะครับ ภายในร้านก็จะประมาณนี้นะครับ มีซื้อขายแล้วก็มีบริการซ่อมครับ ส่วนนี้ก็จะให้บริการซ่อม MacBook โต๊ะซ่อม MacBook อุปกรณ์โคตรเยอะ เดี๋ยวพาไปชมโซนซ่อม iPhone โซนซ่อม iPhone อุปกรณ์ก็โคตรเยอะ คอนเทนต์และเนื้อหาต่างๆ เกี่ยวกับการใช้งาน iPhone เราก็จะได้จากโต๊ะช่างเป็นความรู้โดยตรงเลยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการสอบถามปัญหาเกี่ยวกับการใช้งาน iPhone ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ